4 เส้น
นี่ยืด4 เส้นเบิด
ยืด4 เส้นหมด แต่มีตัวมันบ่ถึงมันก็ บ่เป็นหยังดอก
เออธรรมดามันจอยแล้วมันก็จอยเนาะ
ตัวมันจ่อยแล้ว
แม่นบ่ล่ะ
มัน <coughs> กับธรรมดามันบ่ชื่อได้ก็ดัดลงหลายบ่ถึง4 เส้น
เออ
โค้ง
หน่วยสี่เปี้ย
นี่เข้าไป
เข้าไปอย่างบ่ได้เข้าไป
ไปหาเข้าไปบ่ เยี่ยมเลยดิ
ไปไว้ไกล
ถอยรถเข้ามาเลย
10 แผ่น 10 แผ่นอยู่นี่ อีก 10 แผ่นอยู่พุ่น อันนี้ยังบ่แล้วอันบ่ตัวนี้
ยังครับ หาแผ่นหนึ่ง หาแผ่นหนึ่ง ยังบ่แล้ว แผ่น
20 21 22 23ตัวนั้น
แม่น
ซุมนั่นเด้ซะซุมนั่น ซุมนั่นตัวเอาขึ้นมาแต่พุ่นบ่ อันอยู่ทางพุ่นอันนี้ของไผ
อันใด
อันนี้ไม่ไผซะ
ไม่แม่ละมันเฮ็ดบ่ได้มันใสบ่ได้มันวาบพุ่นน่ะ
ใจมันก็สิซอด
ใสมันก็สิซอด ไม่ว่าเอาไว้เฮ็ดเก้าอี้ก็ไปเฮ็ดแป้นเก้าอี้ต่อก็แป้นเก้าอี้ เสียดายไหม แผ่นบักไงมันก็สิได้20%นะ
อืม
งานศพล่างเขาอีกเหรอ
อืม
ตายอีกแล้ว
ตายดุแต่ดันแท้วะ บ่เอามอเตอร์ไซค์สุกไปอีกบ่พาปูถอยมานี่
รถ
ใช้ตัวนั้นไม่
ใช้
หืม
เครื่องคัดใหญ่หรือเครื่องคัดอะไร ปั๊บ ลงสีลงแล้ว
มันสิได้คัดอยู่แล้วเหรอแม่บาดเข้าแล้วอัดปูนแล้ว
ถ้าบ่มีนี่แล้วเครื่องขัดใหญ่ <laughs> มีแต่กบธรรมดาติ พอ เออ เออ โอ้เกือบเหยียบสังกะสีตัวนั้น <laughs> เฉียดสังกะสีเฉียดสังกะสี ขึ้นไปเคลียร์ก่อนพุ้นดิ เอาปูน เอาพัดลมยับไป เออ พอ ไว้หั่นละ ปลั๊กอันนี้ออกดิ ปลั๊กไฟ
นี่
มื้อนี้ช่างปูนบ่มา สงสัยเพิ่นว่าฝนตกเพิ่นละบ่มา
เพิ่นไว้นี่บ่
เฮ็ดสองแถวไว้ฮะ ชิด เออ
รูดังอยู่บ่นี่
หม้องเก็บของหลังใจ
อุปกรณ์อันกีฬาบัก
เติ้น
อุปกรณ์กีฬาเนาะวะ ผมมีอุปกรณ์กีฬาบ่ปูนี่ว่าซั่นเพิ่นว่าเด้ อ่ะ
หมอนี่ว่าติ ว่าเก็บของเก็บหยังก็เก็บว่าติคำว่าของว่าติ
อุปกรณ์กีฬาบ่ปูว่าซั่น
โอ้ยยามใส่พริกแล้วพริกอีกอยู่
หืม
เพื่อสิซื้อให้
บ่ เพื่อสิบาปปราบให้มันซื่อสัตย์ได้บ่
ว่ามันทางผู้ดีเอาเขาเครื่องรีดไปเลยนี่
เครื่องรีดมันน้อย
จังหวะหั่นล่ะโอ้สิมีเครื่องไงปานนี้ซั่นดอกวะ หน้าเช้าก็บ่แห้งเลยบ่
ได้30 เซน
มี30บ่
มันเอาไว้รีดไม้อันนี้เนาะรีดไม้ซักไม้นี่ไม้รีด
ไม่นี่อันนี้เกี้ยงมันบ่
แข็งเกินไปว่ะ <laughs> อันนี้มันแข็งเกินไป
ฟรีแล่นๆกูแล้ว เครื่อง
โอ้แผ่นนี้งาม แผ่นนี้สวย เฮ็ดเตียงเลย <laughs> แสดงว่าแผ่นใหญ่ก็ต้องต่อแผ่นใหญ่ เนาะ
บ่เกี่ยวกูไปหนาไปเลย ว่าแต่ว่า มันสิเขียนออกกันแผ่นหนึงเกือบ20เซนมื้อนี้
บ่
แม่น เอาไว้ไปเฮ็ดนั้น
เอาไปเฮ็ดหยัง
เป็นฮอด20 เซนเอาไว้นะเฮ็ดหน้าโต๊ะของเล่น
บ่
บ่ต้องอันบ่ต้องเกียน ซ้ายขวาเกียนทางเดียว อันแบบว่าเอาต่อกันแล้วแล้วมันเหลือยังเกียนติ
แล้วก็วางถุงมานะ2 เมตร2 เมตรเนาะ แต่ดูหูเปลี่ยนอันนี้ออก
เล็งใส่หยังเนี่ยเล็งใส่งานศพ แล่นใส่น้ำ งัวน้ำ
นั่นล่ะคนผู้เดียวเฮ็ดหลายเวียก
โอเค
คันตะไบแล้วเฮ็ดนำไข่ล่ะบ่ เมียเราก็ซ่องใจอยู่หั่น
เอา
เอา
อันสมาชิกก็ได้
ทีมงาน
ติดงาน